ผลการวิจัยจากผู้ป่วยมะเร็งกว่า 900 คน จะพบสัญญาณเหล่านี้ปรากฏในร่างกายตั้งแต่ 6 เดือนก่อนตรวจพบโรค มะเร็งไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่ต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือแม้กระทั่งหลายปีในการพัฒนา ร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือสัญญาณเตือนอะไรบ้าง งานวิจัยล่าสุดได้ศึกษาผู้ป่วยมะเร็งกว่า 900 คน และพบว่าสัญญาณเหล่านี้ปรากฏในร่างกายของพวกเขาตั้งแต่ 6 เดือนก่อนที่พวกเขาจะเป็นมะเร็ง งานวิจัยนี้เผยแพร่ในวารสารการแพทย์อังกฤษ BMJ เมื่อเดือนตุลาคมปี 2024 พบว่าผู้ที่มีการลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วนั้น มีแนวโน้มที่จะถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งในระยะเวลา 3-6 เดือน เมื่อเปรียบเทียบกับผู้ที่ไม่ลดน้ำหนักอย่างกระทันหัน การศึกษานี้ได้วิเคราะห์ผู้ใหญ่กว่า 60,000 คน ที่มีการลดน้ำหนักอย่างกระทันหัน โดย 58.2% เป็นผู้หญิง 51.8% อายุเกิน 60 ปี และ 26.3% เป็นผู้เคยสูบบุหรี่ ผลการศึกษาพบว่าในระยะเวลา 6 เดือน หลังจากการวินิจฉัยและการรักษาลดน้ำหนัก มีผู้ป่วย 908 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 1.4% พบว่าเป็นมะเร็ง โดย 882 คน 97.1% มีอายุมากกว่า 50 ปี มะเร็งที่พบบ่อยที่สุดคือมะเร็งปอด ตามมาด้วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งตับอ่อน มะเร็งต่อมน้ำเหลือง โดยมีอาการทั่วไป เช่น ไอ ปวดท้อง ปวดหลัง การติดเชื้อในทรวงอก และอ่อนเพลีย กลุ่มผู้ชาย พบว่าการลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วพร้อมกับ 10 สัญญาณ ได้แก่ปวดท้อง เบื่ออาหาร กลืนลำบาก ไอเป็นเลือด อาการเจ็บหน้าอกที่ไม่ใช่โรคหัวใจ และเนื้องอกในช่องท้อง ภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก โรคดีซ่าน และต่อมน้ำเหลือง สัมพันธ์กับความไวต่อมะเร็งที่เพิ่มขึ้นครับ กลุ่มผู้หญิงหากลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วพร้อมกัน 11 สัญญาณ เช่น ปวดท้อง เบื่ออาหาร ปวดหลัง พฤติกรรมการขับถ่ายเปลี่ยนแปลง อาหารไม่ย่อย ก้อนในช่องท้อง โลหิตจางเนื่องจากขาดธาตุเหล็ก ดีซ่าน ต่อมน้ำเหลืองโต และลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำ เพิ่มโอกาสในการเกิดมะเร็ง แม้ว่าขนาดของกลุ่มตัวอย่างในการศึกษาอาจยังน้อย และความแม่นยำยังต้องการการตรวจสอบเพิ่มเติม แต่แนะนำให้ทุกคนใส่ใจต่อความผิดปกติในชีวิตประจำวัน และไปพบแพทย์อย่างทันท่วงทีเพื่อการป้องกัน การตรวจพบโรคในระยะเริ่มต้น และการรักษาที่เหมาะสม สัญญาณมะเร็งที่มักถูกมองข้ามในชีวิตประจำวัน เราควรใส่ใจต่อความรู้สึกไม่สบายและการเปลี่ยนแปลงในร่างกาย ซึ่งอาจเป็นสัญญาณแรกของมะเร็งหรือภาวะก่อนมะเร็ง สำหรับหลายๆ คน สัญญาณมะเร็งที่พบบ่อย อาทิ น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ และอ่อนเพลีย หากน้ำหนักของคุณลดลงมากกว่า 5% ภายใน 6 เดือนถึง 1 ปี โดยไม่ใช่การอดอาหารหรือการลดน้ำหนักที่ตั้งใจ หรือมีโรคที่ไม่ร้ายแรงเช่นโรคเบาหวานผิดปกติ โรคไทรอยด์ผิดปกติ หรือท้องเสียเรื้อรังและยังมีอาการเช่น เบื่ออาหารอ่อนเพลีย ควรไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจสอบสาเหตุโดยเร็ว ก้อนเนื้อหรือตุ่มที่ไม่สามารถอธิบายได้ เมื่อมีการปรากฏของก้อนหรือตุ่มที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่น ก้อนที่เต้านมหรือต่อมลูกหมาก ต่อมใต้สมอง หรือการบวมที่ต่อมน้ำเหลืองที่คอ รักแร้หรือขา ให้ระวังเป็นพิเศษ หากมีอาการแดง เจ็บ หรือมีการเปลี่ยนแปลงสีและขนาดที่รวดเร็ว ควรไปพบแพทย์ทันที ปวดเรื้อรังโดยไม่ทราบสาเหตุ อาการปวดอาจเกิดจากโรคเรื้อรังหรือการบาดเจ็บ แต่หากปวดนานไม่ทราบสาเหตุ ควรหาสาเหตุเพื่อป้องกันการเกิดก้อนนั้น แต่หากปวดนานและไม่ทราบสาเหตุ ควรหาสาเหตุเพื่อป้องกันการเกิดก้อนนั้น ไอเรื้อรัง ผู้ป่วยมะเร็งปอดบางคนมักมีอาการไอเรื้อรัง เมื่อตรวจพบโรคมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งไต และมะเร็งต่อมลูกหมาก อาจแพร่กระจายไปยังปอดและทำให้เกิดอาการไอเรื้อรัง ควรไปตรวจสุขภาพโดยเร็ว หายใจลำบาก เมื่อมะเร็งปอดพัฒนาถึงระดับหนึ่ง คุณอาจรู้สึกหายใจลำบาก หากมีอาการหายใจลำบากเรื้อรังหรือเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ควรไปโรงพยาบาลเพื่อค้นหาสาเหตุและการรักษาที่เหมาะสม เลือดออกผิดปกติไม่ทราบสาเหตุ หากพบเลือดออกผิดปกติโดยไม่ทราบสาเหตุ ควรหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดเลือดออกนั้น การเปลี่ยนแปลงของอุจจาระ อาการท้องผูก ท้องเสียเรื้อรัง หรือการปรากฏตัวของทั้งสองอย่างสลับกันอาจเตือนถึงการมีอยู่ของก้อนในระบบทางเดินอาหาร มะเร็งที่ต่อมตับและตับอ่อน อาจส่งผลกระทบต่อการดูดซึมสารอาหารในระบบทางเดินอาหาร ทำให้เกิดอาการท้องเสียและอุจจาระมัน หากอาการเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นเวลานาน ควรไปพบแพทย์เช่นกัน โรคทางเดินอาหารเรื้อรัง หากคุณมีอาการแน่นท้องเรื้อรัง เบื่ออาหาร อาการกรดไหลย้อน ปวดท้องส่วนบน และรู้สึกไม่สบาย อย่ามองข้ามว่าเป็นแค่โรคกระเพาะ เพราะอาจเกี่ยวข้องกับมะเร็งกระเพาะอาหารหรือหลอดอาหารได้